พอหลานๆกลับเข้าหอพักโรงเรียน ก็ทำอาหารน้อยลง พยายามจะเบรกตัวเองให้ทำแต่น้อยๆค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ถ้าใช้หม้อใบใหญ่แค่ไหน ก็จะทำเต็มหม้อล้นหม้อเท่านั้นค่ะ บางครั้งทำทำไป ต้องเปลี่ยนไซส์หม้อให้ใบใหญ่กว่าเดิม ถ้าไม่อย่างนั้นคือคนไม่ได้ค่ะ จะบอกว่าเมนูวันนี้ง่ายมากเลยค่ะ เนื่องจากว่าหลานชายคนโต เขาซื้อน้ำพริกกุ้งเสียบเอาไว้ เพื่อที่จะนำไปกินที่หอพัก แต่ปรากฏว่าเขาลืมเอาไปค่ะ ก็เสร็จซาร่าค่ะ มื้อนี้ซาร่าก็เลยทำเมนูง่ายๆค่ะ ข้าวผัดกุ้งเสียบ ต้องเรียกว่าข้าวผัดน้ำพริกกุ้งเสียบถึงจะถูกค่ะ ก็นั่งคิดว่าจะทำแบบไหนนะให้ไม่เซ็ง ก็เลยผัดแบบนี้เลยค่ะ ใช้หอมแขกเจียวกับน้ำมัน ให้ส่งกลิ่นหอม จากนั้นก็นำข้าวลงปรุงรสตามแบบที่เราชอบ ใส่น้ำพริกกุ้งเสียบค่ะ แล้วก็จัดเสิร์ฟง่ายๆแบบนี้กับผักชีค่ะ จะต้องมีผักแกล้ม เป็นคนที่ทานข้าวจะต้องมีผักแกล้มค่ะ แล้วก็โรยน้ำพริกกุ้งเสียบเพิ่มเติมลงไป ตกแต่งด้วยต้นหอมซอยค่ะ และซาร่าก็จะทำไข่เจียวบางๆ ถ้าเราเตาะไข่ลงไปในข้าวผัดนะคะ รู้สึกว่ามันจะเลี่ยน เลยเลือกใช้วิธีนี้ค่ะทุกคน ทำบางๆค่ะ ใช้ไข่แค่2ฟอง ทอดไม่ต้องเกรียมมากค่ะ ถ้าใครชอบแบบกรอบๆก็จัดไปตามที่เราชอบค่ะ จากนั้นเราก็จะมาซอยบางๆ นี่ถ้าเกิดว่าหลานคนโตมาเห็นคลิปนี้นะคะ จะต้องน้ำลายไหล เขาจะสามารถใช้โทรศัพท์ได้ประมาณช่วงเลิกเย็นของวันศุกร์ค่ะ ถ้าเขามาเห็นคลิปนี้นะคะ <laughs> บอกเลยจะต้องคิดถึงน้ำพริกกุ้งเสียบที่เขาซื้อไว้แน่นอนเลยค่ะ ก็ดูอุมมีกินไปก่อนแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะไปชิมกัน ขอบอกเลยว่าอร่อยมากๆเลย เมนูนี้ถ้ามีมะม่วงสับซาร่าว่าเข้ากันนะคะ ถ้าใครมีน้ำพริกกุ้งเสียบก็ลองไปทำตามซาร่าดูนะคะทุกคน ซาร่าขอไปหม่ำต่อให้อิ่มค่ะ จากนั้นก็จะได้มีแรงคิดคลิปเมนูให้กับเพื่อนๆกันต่อค่ะ